โอเคเพื่อนครับโอ้โหสลัมมาสลัมมาเอ้ยมา สลัมครับแล้วก็ขอสลามุอะลัยกุมเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับเฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียอลิจูเยอะแน่นี่ หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้เฮียกันด้วยนะครับ ไอ้แปะ มา ทำกูเจ็บแสบหลายวันแล้วมึงอะ วันนี้แหละ ขี้แตกขี้แตนแน่มึงก่อนที่เราจะไปลุยกันเพื่อนครับเฮียขออนุญาตให้ดูในกลุ่ม Lucky Time นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งกลุ่ม Lucky Time ก็มีหน้าที่เอาไว้แจ้งเกมเพื่อไว้ให้เราดูเป็นแนวทางนะครับดูเป็นแนวทางเท่านั้นไม่ได้ช่วยให้เราเล่นแตกเลยนะครับ แต่เฮียมองว่าประโยชน์และข้อดีของการมีกลุ่มก็คือบรรยากาศในกลุ่มมากกว่าที่เราสามารถเอาไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มได้ ใครเล่นเกมไหนกำลังมาเราก็ดูไว้ใครเล่นเกมใครเล่นเกมไหนโดนแดกยำหมาเราก็จะได้หลีกเลี่ยงนะครับ บรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันไป เรากลุ่มก็ดูได้เขาแรกคลิปปากแล้วปากปากปากแล้วปาก ปากปาก โอ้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 แตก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 แน่แตกแน่ ประมาณนี้เพื่อนครับเข้ากลุ่มแรกของแรกคลิป ปากมือเลย เป็นเกมแรกของวันนี้เลยแล้วกันนะครับ คือพอพอไม่ได้เล่นพอไม่ได้เล่นแปะเกมแรกเหมือนเหมือนเมื่อวานเราไปเล่นเกมสุดท้ายใช่ไหมแล้วเราโดนมาก่อนหน้านั้น สามสี่ เกมติด พอมาเล่นเกมแปะเนี่ยเราอยากจะได้คืน ไอ้แปะมันก็ให้แล้วแต่มันมันยังให้ไม่ตามทุนที่เราเสียเสียไปอ่ะเราก็เลยอยากจะเล่นให้มันได้เพิ่มพอเราเล่นไปเรื่อยๆทีนี้หมดเหี้ยแม่งหัวเสียนะครับทีนี้ก็พาหัวร้อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เกมแรก ก็เลยต้องเปิดด้วยมึงก่อนขออยู่แดนบวกก่อนแล้วเราจะได้เล่นเกมอื่นอย่างสบายใจขึ้น หลักการมันก็มีแค่นี้นะครับ แตกแน่แตกแตก แตกแตกน้ำแตกน้ำแตกน้ำแตก เออ วันนี้ดูดีมีซัมติงหรือเปล่าเพื่อน อย่าแดกกูบ่อยเกินเดี๋ยวกูหายอีกสองสามวันกูบอกเลยแดกกูมากๆกูหายลาวกูหายลาวนะกูบอกให้กูขู่ไว้ก่อน ตันไปก่อนไม้แรกไม่พูดเยอะ เอาสุดไม่เอาทรง คำนี้อีกแล้วคำนี้อีกแล้วเหรอ เล็กวานก็เอาเอาสุดไม่เอาทรงเป็นไงล่ะมึง ทรงสุดไอสัตว์ทรงสุด อ่าเออสิบทีคูณยี่สิบ โอ้มันแจ่มแมวจังเลยบ้างครับดอกนี้ไปลุยเลย สิบทีคูณยี่ ไม้เดี๋ยวเลิก เอาประทัดด้านบนต่อเนื่องบ้างครับผวาง สี่พันแปดร้อย เออต้องแบบนี้สิวะดอกแรกดูดี ให้ให้มันจ่ายให้มันสมกับคูณยี่สิบหน่อยอีก สามพันสองร้อย ตามด้วยลูกเจไลายๆอีกสอง สองร้อยบาทตามด้วยลูกทัดไลายๆอีก สองพันสี่ร้อย เออ big win สองดอกติด big win สองดอกติด น่ารักจริงๆ เอา แตกมาเร็วแตกในหนึ่งดอกปลาจ้องม่องแถวสาม ลงมาลูก เอ หนึ่งจ้องม่องสามไม่ ลูก เอ หนึ่งจ้องม่องสามแล้วก็ตามด้วยสแคต ไม่มาสักอย่าง <laughs> กูขอมากเกินไปเหรอ นรก นี่ไงยังไงไรโต อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเพื่อน อ้าวสุดท้าย โอ้โห ว่าวไปหลายดอกติด กำไรมาห้าพันสี่ อย่างดี อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าวอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าว กุมใจจริงจริง รักผู้หญิงหญิงก็มีสน เรา มันคนจน แม่น้ำมน คงไม่มอง คงไม่มอง ไม้ต่อไปหมื่นสวี ห้าตัวมาถ้าห้าตัวเข้าเนี่ย กดด้านล่างแค่คูณสิบพอ ไม่มาเหรอ เอออยากลองของเหรอแปะแปะอยากลองเหรอ แปะอยากลองของกับจอร์จเหรอ สวย ชิงกดบนก่อนอึ๊บ โอ๊ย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 นี่ไงมึงก็เป็นซะอย่างนี้ โอ้โห อืม my god เท เทดีไหม เมื่อวานเบ็ดสี่ร้อยเนี่ยไม่ค่อยจะจ่ายเลยนะครับ ได้เล่นแล้วก็จะมันมาเบ็ดนี้แทนว่ะ สิบคูณสิบได้ไหมขอกดทีเดียวแล้วก็เล่นไปก่อนนะครับ อึ๊บ อาย อาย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  น้อยๆนี่ไงน้อยๆน้อยๆแต่ร้อยล้านหรือเปล่าวะ ปลาจ้องม่องเต็มระบบทีดิเพื่อน ลูกปลาจ้องม่อง ลูกทัดเอาหนักโอ้หนัก โอ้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  โอ้โอ้ ท่าไม่ค่อยดีแล้วโอ้โอ้ โอ้ชิงชาบหนึ่งโอ้เพื่อนโอ้โอ้หนักโอ้โอ้โอ้หนัก เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยพอกูได้เล่น พอกูกดน้อยก็ไม่ให้กูอีก โอ้ลันทดชิบหาย โอ้ย ไอแปะเล่นหลายวันแล้วเนี่ยแปะเล่นเฮียหลายวันแล้วเอาของฟรีมาก่อนเร็วได้โปรดเร็ว เร็วได้โปรดสัญญาว่าจะไม่กดอึ๊บอิสอ่า หน้าหี ไอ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 หน้าหีตาลาลา โอ้ย ค่อยๆปั้นขึ้นไปเพื่อนครับ มาตราบใดที่ทุนยังไม่หมด พอกดน้อยๆพอกดเยอะๆมันเฮียว่ามันมัน มันต้องคูณสิบสี่ว่ะเพื่อนๆ คูณสิบสี่นี่ทีเด็ดสุดแล้ว พิเศษโลโซสิบสี่ครั้งพิเศษโลโซสิบสี่ครั้งพิเศษพิเศษ <laughs> เลิก ถ้าเห็นกูหายไปอีกสองสามวันไม่ต้องสงสัยนะ กูท้อแท้ไปครับกูท้อแท้ เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
A few minutes later.
เอาแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้น สิบสี่นี่เพื่อนสิบสี่เท่านั้นสิบสี่เท่านั้นขอก่อนอย่าเพิ่งตกเล่นก่อน อย่าไม่ไม่อยากดูแล้วกูโอ๊ยโอ้ย ยังได้หมุนแบบนี้นี่ไง ตกดำแบบนี้ ห้าหมื่นแล้ว ย้ายเกมดีไหมไปเกม Secret of Cleopatra ดีกว่ามั้ง ไหนๆก็ไหนๆละแม่ง คือเกม Cleopatra มันตกน้ำก็จริงแต่มันยังมีแบบถ้าเกิดว่าได้เล่นมันมีโอกาสได้พันเท่าไง เกมนั้นมันสุด แต่มันยากกว่านี้เยอะ นะรอแป๊บหนึ่งเพื่อนครับ
A few minutes later.
ขออีกทีนึง มันจะไม่ให้กูเล่นจริงๆเหรอ โอเคโอเคโอเค โอเค อึ๊บ โอเค จ่ายไหมวะ จะจ่ายให้กูหรือเปล่า เจ็ดหมื่นแล้วเพื่อน โลคิวร้าย ร้ายชิงฉาบตามด้วยชิงฉาบแอนเดอร์กาบลูแตดมีลูกเจลูกเอต่อเนื่องผวางยังไงไรต่อไอ ไอสันดิกดิกสันดิกดิกสันทำไมสันเพื่ออะไรผวาง อืมโอเค ดอกแรกได้มาสองหมื่น เอ้ย อีกเก้าหมุนอย่าว่าวเวียน ขอทุนกลับมาก่อนเจ็ดหมื่น เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งหลักกันที่เกมอื่น อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอีกแล้วครับท่าน ชิงฉาบได้โปรดเปลี่ยนเป็นชิงฉาบ โอ้โห ลูกเค ประทัดหนึ่งไม่เอ้ยมันต้องลงว่ะเพื่อน ซองแดงสวยงามโอ้ โห เล่นกับใครไม่เล่น อีกสักนิดได้ไหม ได้บอ ซองแดงสองเปลี่ยนเป็นซองแดง ลูกสิบว่ะเอ้ยลูกสิบแต่วายซองแดงวายวายวายอ่า เฮ้ยเฮ้ยสเก็ตไอสเก็ตไอสเก็ตไอ ไออีทอุดอา เอ้ย สัตว์หมามึงมา มึงมา สุดท้ายจบไหมเพื่อน จบไหมเพื่อนจบไม่จบจบเร็วแล้วโอเค เห็นไม่งานฟื้นว่ะ จะไม่งานฟื้น เอาไงต่อทีนี้ เอาดิเอาดิเอาดิแปดคูณแปดพอนี่ scatter หนึ่งตัวเร็วเออ กำไรแล้วแหละ กูขอไล่ๆเลยกูขอหมื่นหมื่นหมื่นห้าพอเอากูขอไล่ๆเลย เบ็ดสี่ร้อยยังไม่หมื่นห้าเอาสองหมื่นเอาห้าสิบเท่าได้ไหม ได้ไหมได้ไหมน้อยๆเลยเพื่อน ขอน้อยๆเลย เอาแล้วล่ะ ยัดแม่มึงก็เป็นอยู่แบบนี้ โอ้โห เฮ้ยลูกปลาจงม่อง อ่าหลามันลงสิงโต ยังไง โอ้โหจ่ายอะไรของมึงวะ แล้วจะให้กูเลิกได้ไงวะ โอ้โหหกพันไอ้เหี้ย ยัดไม่มา ตัดหมา
A few minutes later.
เอาวะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถ้ายัง ถ้ายังคิดว่ากูเป็นลูกค้าประจำก็จ่ายกูก่อน จ่ายอย่าตกไอซ์ไอซ์ แล้วทำไมไปไม่ถึง <laughs> กูลูกค้าประจำนี่เดี๋ยวกูก็มาอุดหนุนลาวนี่ ไม่ต้องยัดไม่ไม่ต้องเอาหมดวันนี้หรอกเพื่อน กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวกูไม่ไหวแล้ว โอ้ย my god ไม่มีความรู้สึกว่าจะผ่านเลย เอ้ย อึ๊บ อ่าเอออีกทีที อีกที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 อีกทีที เย็ดแบบทีทีเย็ดแบบทีทีเออ กูไม่ได้ต้องการจะได้ทุนคืนทั้งหมดเลยกูบอกมึงตังตัวกูขอแค่ คืนไม่กูสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม กูเย็ดแม่สองเกมแสนหนึ่งแล้วไอ้เวล ลูกเคไล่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 ไหมลูกเคไล่ไล่ เออ ยาวยาวยาว อ้าวยาวไหมน้อง เย็ดแมมน้องแมม ห้าพันสองร้อย มาแบบมาแบบต่อเนื่องเดือดเดือดแตกในด้วยเอาแตกในหนึ่งดอกลูกเอ ไหลตา ลูกเจไป เก็บคูณก่อน เออไปสักคูณสี่สิบ โอ้โหอะไรวะ คูณยี่สิบเอ็ด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหถ้าแตกในนะมึง เกมนี้อะถ้าแตกในอะ แตกแน่นอน เฮ้ยไหลต่อดวงตา โอ้ยได้อยู่เอ้า มาอีกหมื่นนึงโอเคคืนทุน ยังได้สู้กันต่อไหมครับอีกสี่หมุนนี้ยังไงเพื่อนอย่าว่าหมด เบ็ดตั้งร้อยห้าสิบอยู่เห็นใจกันหน่อยเถอะ ไม่ใช่เบ็ดร้อยห้าสิบเบ็ดสองร้อยไม้ละหมื่นห้านะครับ มันไหลไม่ค่อยสุดเลยเนาะ ยัดแม่ไหลจ๋องเจ๋งจ๋องเจ๋งอยู่เนี่ยสองหมุนสุดท้าย อีกทีแม่นางคลีโอ เฮ้ย เออ ถ้าไปถึงคูณร้อยนะกูกูฟื้นถ้าไปถึงคูณร้อยกูฟื้น เย็ดนอได้แต่ฝัน สองหมื่นหกอ้าว โอเคโอเค แต่เฮียว่าไม้ต่อไปนี่ตกระนาวแน่ๆเพื่อนครับ ชีวิตแม่งแขวนอยู่กับความเสี่ยงสุดๆ ต้องถอยก่อนเนาะเฮียว่าเราต้องถอยก่อนนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะบางทีมันอาจจะได้เล่นต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะครับ เอาแล้วยันแม่คิดเข้าข้างตัวเองอีกแล้วไม่หลับไม่จำ เอาวะ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งบ้างครับมานั่งยงนั่งยองอยู่ไม่ได้นั่งยงนั่งยองไม่ได้บอกเลยไม่ได้ไม่ได้ ต้องนิ่งต้องนิ่ง สองไม้ติดนะมา เอ๊บ อ่า อึ๊บ โอ้โหยัดแม่ไม่ได้จริงๆด้วยวะ โอ้ยจี๊ดเลยกูจี๊ดยัดแม่จี๊ดจี๊ดจี๊ด แม่บ้าแล้วนี่ตอนนี้กูบ้าแล้วมั้งครับเล่นแม่นางคีโอไม้หมื่นห้านี่เฮี้ยมากๆแล้วบอกเลย บ้าสุดๆแล้ว โอเคบวกหนึ่งนี่ยากสุดแล้ว <laughs> อะไรวะ อะไรวะยังไม่อะไรวะถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยแป๊บถอยแป๊บหนึ่งถอยแป๊บหนึ่ง มันจะตกรัวรัวไม่ได้จะตกรัวรัวไม่ได้เพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหตายแล้วครับเพื่อนๆครับ ไม่รอด หอยได้เล่นก็ไม่จ่ายหรอกมั้ง ไป พอแล้ววันนี้ไม่เล่นละ ไม่เล่นไม่อะสัตว์ เจอกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนครับ เมื่อไหร่ไม่รู้ จุ๊บ
A few minutes later.
จ่ายด้วยนะเว้ย โอ้ไม่ไหลเลยไงวะ โอ้ยเครียดเครียด ก็เป็นซะอย่างนี้ พอกูได้เล่น ยัดแม่เบ็ดตั้งสี่ร้อย ไม่ไหล ไม่มีอะไร ไม่ใช่เพื่อน โอ้โห โอ้ย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ดอกนี้โอเค โอเค โอเค แม่นางโอ แม่นาง สุดท้ายอะไรก็ได้อ่ะ ลูกเอ โอ้ พอ ตามได้แค่นี้กูตามได้แค่นี้กูทำได้แค่นี้แล้วเพื่อนครับกูทำได้แค่นี้จริงๆกูพอแล้วกูพอแล้วพอพอพอ พอกูไม่ไหวแล้ว ทั้งสิ้นแสนสาม ขาดทุนสี่หมื่นเอาดิ อย่างน้อยๆก็เหลือจากแสนหนึ่งก็เหลือสี่หมื่นวะ ไปเพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ไปแล้วบายสวัสดี